สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพบกับอาจารย์ซันนะคะ ท่านจะมาอธิบายทรงบ๊อบ 45 องศาให้เพื่อนๆ ช่างมือใหม่นะคะ ที่ยังไม่รู้เทคนิคแล้วก็วิธีตัดขึ้นทรงนะ ก็ภาพและเสียงอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ก็นะคะ โอเค
คือผมออกตัวนิดนึงไม่ได้มาสอนนะครับมาเรียนกับอาจารย์อุ
มาแนะนำ
มาเรียน มาเรียนกับอาจารย์อุเพราะเรียนไปแล้วแล้วก็มาทบทวนกับอาจารย์อุนิดนึงเขาเรียกว่าทบทวนแบบลม ก็คือเมื่อวานเนี่ยผม มีการเรียนบ๊อบมาตรฐาน ยาวกับอาจารย์อุแล้วก็อาจารย์ใหญ่ไปแล้วครับทั้งเป็น
ง้าง สุดดิ เออ
advance แล้วคราวนี้เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาทวนกับอาจารย์อุ ว่า ตะกี้ทบทวนไปกันไปแล้วว่าเรื่องกรอบทรงของบ๊อบ มาตรฐานยาว คราวนี้เนี่ย
เอา
พอบ๊อบมาตรฐานยาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลูกค้าจะสั่งเป็น สไลด์ คราวนี้ผมก็เลยถามอาจารย์อูว่าสไลด์มันก็คือถ้าเป็นสไลด์แล้วเนี่ย มันก็จะเป็น มันจะเป็นบ๊อบ45อาจารย์อูบอกแบบนี้ว่าจะเป็นบ๊อบ45เพราะฉะนั้นเป็นบ๊อบ45เนี่ย การแบ่งผมก็
มือเนี่ย4 นิ้วเนี่ย
จะแตกต่าง จาก บ๊อบ มาตรฐานยาว ไปอีก step หนึ่ง ก็คือผมก็เริ่มเลยนะครับอาจารย์อู
เริ่มเลยค่ะ
ผมก็แบ่งแสกกลางนะครับ
ค่ะขออนุญาตติดไมค์ให้อาจารย์ซันเนาะ
ครับผม
ขอจับไปที่คนนั้นมีกฎต้องไปเนี่ย ประกบนี้ก็ได้
ผมบอกตัวนิดนึงนะครับคนเก่งแล้วก็ข้ามไปนะครับ เรา คนเก่งอะดูได้ วิจารณ์ได้แต่อย่าด่านะครับขอร้องนะ
แต่ขอเป็นแบบคอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะคะ
ขอสุภาพนิดนึงนะครับเพราะเราเนี่ยผมก็มือใหม่ ซึ่งถามอาจารย์อุคราวนี้เนี่ยเรา
ช่องนี้ค่ะช่องนี้จะเป็นช่อง
มือใหม่หัดขับ
ของ ใช่ของพวกแบบว่านักเรียนช่างที่เพิ่งจะเรียนหรือไม่ก็พี่น้องทั่วไปนะคะที่เป็นช่างเสริมสวยนะคะยังตัดไม่เก่งตัดไม่เป็นแบ่งผมไม่เป็นนะคะประมาณนี้ค่ะก็คือดูได้ท่านไหนที่
ครับ
เก่งแล้วจะดูก็ดูได้ค่ะแต่ขอความกรุณานะคะคอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะคะ
เก่งแล้ว ครับผม
โอเคเริ่มเลยค่ะ
เก่ง ครับผมคราวนี้เนี่ย จากที่เมื่อวานอาจารย์อุเนี่ย ได้สอนผมมาไว้แล้วผมก็จดเลคเชอร์วันนี้ผมขออนุญาตอาจารย์อุเนี่ยมาทบทวน เนี่ยครับที่ผมจด จดเลคเชอร์กับอาจารย์เอาไว้นะฮะ ต่างๆนานา
ทางเราก็จะมีเนี่ยนะคะเป็นกระดาษเป็นรูปกะโหลกศีรษะแบบนี้นะคะให้นักเรียนช่างทุกท่าน
ครับผม
นะคะที่มาเรียนนะ
ครับผม
ก็จะมีให้จดเลคเชอร์ด้วย
เนี่ยครับ ของผมก็จะเขียนนี่ครับอาจารย์อูแล้วก็เป็นบ๊อบ45อย่างเงี้ยครับรายละเอียดเวลาผมเรียนเนี่ย อาจารย์อูเขาก็จะสอนนะฮะแล้วผมก็จะจดรายละเอียดยิบเลยอันนี้อ่ะวันนี้จริงๆเมื่อวานอ่ะผมตัดไปแล้วแต่วันนี้จะขอทวนกับอาจารย์ คราวนี้เนี่ย
แม่นๆ
ขออยากแม่นขึ้นคราวนี้เนี่ยไอตัวบ๊อบ45เนี่ยมันก็เกิดจาก step มาจาก บ๊อบยาวมาตรฐานคราวนี้เราขึ้นกรอบทรงเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าเราคุยกับลูกค้าว่า ลูกค้าผมยาวมากลางหลังลูกค้า มาบอกว่าช่างคะ อยากตัดเนี่ยได้บ๊อบแล้วก็เป็นบ๊อบประมาณสัก
จับไปเลย
บ่า คราวนี้แล้วก็ขอ layer ด้วยอาจารย์อูก็เลยบอกว่ามันคือบ๊อบมาตรฐานนะถ้า layer ด้วยเนี่ยมันคือบ๊อบ45เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ตัดได้กรอบทรงอะไรเรียบร้อยแล้วจากบ๊อบมาตรฐานเนี่ยคราวนี้พอมาเป็นบ๊อบ45ปั้งปั๊บการแบ่งผมจะไม่เหมือนบ๊อบมาตรฐานแล้วอาจารย์อูก็จะบอกผมว่าเราเนี่ย ให้เราเนี่ย มาแบ่งเนี่ย
ใช่ครับ
section หน้า ก็คือว่า จากกลางหัวเนี่ย
มันต้อง
มาหลังใบหู พอเราแบ่งได้ปั้งปั๊บเนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อน ทั้งสองข้างเลยนะครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆมันก็ต้องเอียงไปตามหวี
เก็บวางไว้ก่อน ครับผม
ถ้าลักษณะนี้
เนี่ยเราก็เอามืออาจารย์อูเขาจะสอนผมเนี่ยเอานิ้วชี้วางไว้นะ
ประมาณนี้เล็ก
กรีดผมลงมาแล้วก็รองรับจากสมัยก่อนผมกรีดไม่สวยเลยนะครับ
เพราะอาจารย์ซันตัด barber ตัดผมชาย
คนไม่สวยเลย ผมมาเรียน barber มาโคตรจะไม่สวยเลยอ่ะขอบอกเลยแบบยอมรับเลยว่าทุเรศสุดๆอ่ะ คราวนี้เนี่ยพอเริ่มอาจารย์อูเริ่มสอนมาเรื่อยเพราะอาจารย์อูแกก็สอนทรงทวิกกี้ผมด้วยนะ ผมก็เนี่ยมาเริ่มกรีดผมเริ่มดีเริ่มบิดเนี่ยผมก็บิดปึ้งปั๊บคราวนี้เนี่ยเราก็บิดมาให้เรารู้ guideline คร่าวๆของเราคราวนี้ พอเราได้ section หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์อูเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยนะ
เอาตัวนี้ก่อน ไม่กด
อาจารย์ซันต้องมีการแบ่งชั้นเป็น2ชั้นเพราะมันบ๊อบ45วิธีการแบ่งก็คือว่า
ดูเฉย
กรีดจาก
ไม่ต้องใส่ใบมีดแล้ว
ด้านหลังมา
จับ
ประมาณช่วงเหนือใบหู
ด้านขวานะ
ประมาณแต่ผมก็ยังกรีดไม่เก่งนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่า
ฝึกก็ ชินในการ
ผมอาจจะยังเป็นมือใหม่หัดขับอยู่ ผมก็พยายามกรีด
พอแล้วพอ
พยายามให้มันสวย
มาเร็ว
ตามท้องเรื่องนะครับ
หน้ากากไม่ใส่แล้วเหรอ
โดยควบคุมกับอาจารย์อุ
ให้ตัดตรง
เนี่ย
นิดเดียว
ผมก็พยายามกรีด
ไปดูกระจก
เนี่ยพยายามดูก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
จะเห็นอะไร เรามองไป
เนี่ยครับพอผมได้ปั้งปั๊บผมก็จะเก็บ
แล้ว ไอ้ ตัดทรงสั้นๆเนี่ยแล้วมีผู้หญิงมาจีบเราไหม
ผม
ก็ใช่เรายิ่งไปทำหน้าตาแบบเอาหาดีอยู่แล้ว ดูแล้วถูกใจ
ผมก็จะเก็บผมขึ้นแบบพอประมาณของผมคราว
ชอบ
ประมาณนี้นะคะ
นี้เนี่ย ครับผม
แบ่งเป็น2 section อย่างนี้นะ ก็คือด้านบนและด้านล่าง
โดยประมาณนะครับ
อันนี้คือผมส่วนหลัง
พอแล้ว
นะคะ
มาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ประมาณนี้อ่ะ
อันนี้วันนี้เนี่ยคือผมมาทบทวนแบบลมนะเพราะเมื่อวานผมตัดไปแล้วคราวนี้ก็จะมาทบทวนวิธีโดย
เดี๋ยว ใส่เดี๋ยวเอาใส่
ย้ำ
คร่าวๆย้ำแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีการตัดเกิดขึ้นเพราะเมื่อวานเนี่ยตัดไปแล้วคราวนี้เนี่ย
เพื่อนๆก็ดูวิธีการตัดเอานะคะ ดูวิธีการตัดเอา
เนี่ยครับ อาจารย์อู๋เนี่ยก็จะบอกผมว่า ให้
เอาไปเอากระดาษมาแผ่น
เริ่มตัดจาก center
มีเน้นหมด
โดย ขึ้น
ทีนี้
ลูดลง
เราจะมาบอก
ลูดผมขึ้นมาหนีบผมขึ้นมา
เนี่ยมันจะมีร่องออกมานะครับแล้วก็
นะครับ จากฐาน
ทีนี้เราเอาฝั่งที่มันเข้มนะไม่ใช่ฝั่งจางนะ
ครับผม เนี่ยครับ
อันเนี้ยมัน
ลูดผมมา เก็บหวี
เวลาเรา
ดูฐานแล้วเราก็ตัดส่วนเกินมาเราก็ตัด
โน้ม ลูกค้าให้เช็คน้ำหนักนี้ก่อน
ให้มัน layer ขึ้นไปเราก็ตัด
ให้กระดาษมันเข้าขอบมุมก่อนให้มันง้างให้มันอ้ามากที่สุด
สไตล์อย่างเงี้ยครับ
ถูไปเลย
พอชั้นที่1ปล่อยปั้งปั๊บเอาชั้นที่1เนี่ยแถวที่1เนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยมาบวกกับแถวที่2ยกเหมือนกับแถวที่1เลยครับ
ตรงนี้ต้องไม่ได้ ถ้าพอลูกค้าอ้วนเนี้ยอ้วนมันไม่ถึงเรายืดได้
ที่เมื่อวานผมตัดนะ อันนี้ผมตัดไปแล้วนะครับ ผมก็จะ
นะยืดได้
เห็น guideline ด้านล่าง guideline ด้านล่างเนี่ยอาจารย์อูบอกห้ามตัดนะดึงตรงๆ
ทางในฝั่งนี้
ทำให้ผมเนี่ยตรงๆแต่ผมอาจจะยังไม่ตรงทีเดียวนะครับคร่าวๆผมก็ตัด
แล้ว การ คลุมผ้ามันมีหลายแบบ
อันไหนที่มันยาวกว่าผมก็ตัดออก
บางคนก็จะคลุมแบบนี้
แล้วผมก็ปล่อย
อ้อมมือแล้วก็ฝั่งนี้
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็เดินมายันฝั่ง
นะสองฝั่ง
ขวามือ
จับตรงนี้นะ
พอขวามือผมเสร็จเนี่ยผมก็มาขึ้นซ้ายมือเหมือนกันครับ
แบบนี้
ผมก็ขึ้นเอา center มาจากตรงกลางเนี่ยผมก็หวี
เอาโลโก้ข้างนอก
เนี่ยฮะอาจารย์อูเขาก็จะสอนเขาอาจารย์อูบอกว่าให้แบ่งเนี่ยผมสวยๆ
มันไม่ ข้างในนะ
ด้วยที่ผมมือใหม่หัดขับเนี่ยผมก็ดูแล้วผมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามครับในอนาคต
หรือ โดนไปเลย แต่ว่าอย่าให้โดนหน้าลูกค้าก็พอ
เนี่ย ผมก็จะยก45 45ปั้งปั๊บผมก็ตัด เอาข้างล่างตัวนี้เป็น guideline ผมก็ตัด zigzag cut
ลูกค้าตึงไหมไม่ตึง แล้วก็จับโต๊ะ
พอผมได้ระดับปั้งปั๊บผมปล่อย
จับผ้า
ผมก็เอาเนี่ย
คือลูกค้าเขาจับเองของเขา
guideline จาก ช่
แล้วก็ดู
อ center เนี่ย
พอเสร็จปุ๊บ
มาเชื่อม
อันนี้ดูก่อน
แล้วผมก็ยก นะฮะ
ถ้าไอ้นี้
ผมก็จะเห็น
ถ้ามันล้นออกมาถ้าเป็นทรงผมผู้หญิงเรา
ฐานผมก็จะไม่ตัดฐานนะครับเก็บหวีแล้วผมก็ตัด
แต่ผมผู้ชายไม่ต้องจะคุมตรงนี้ก่อน
ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไป
แล้วก็กระดาษอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมเราก็เอาลงมา
จนถึงหลังใบหูซึ่งก็ไม่มีผมตัดแล้วฮะ ผมก็จะไล่มาถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะ
วางกระดาษ
เช็คทรงนิดนึงว่าโอเคไหมถ้าโอเคปั้งป๊าบอาจารย์อูก็บอกว่า
นี่หวีแบตเตอเลี่ยน
มันมีแค่2ชั้นเราก็ปล่อยชั้นที่2ลงมา
โดนจับมือไถเลย
พอปล่อยชั้นที่2ลงมาเนี่ย
จับมือไถ
ปุ๊บ
วางตำแหน่ง
ก็หวีเช็ค
วางเดิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี guideline จากชั้นที่1แล้วนะครับ
แล้วเดินข้างๆเดินข้าง
จากที่อาจารย์อูบอก
เห็นไหมอย่างที่เราจับอยู่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า
เราก็ใช้
ให้จับ
center เหมือนเดิมแต่เราลูดลงมาเนี่ยหยิบ
ทุกครั้งเวลาเราจับผม
ชั้นที่1กับชั้นที่ 2 เนี่ยบวกกัน
ให้ช่วง หวีหา
เราก็ลูดขึ้นมา ปุ๊บ
หวีให้หมดก่อน
เราก็ลูดขึ้นมา
หวีก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็น guideline จากชั้นที่ 1 พอชั้นที่2เนี่ย
ก็หวีก่อนหวีหาผมทรงหวี ให้ดูเรื่อง
ยาวแล้วพอชั้นที่2เนี่ยอันไหนยาวกว่าเราก็
แล้วทีนี้เราจะมาตัดข้างหลังทรงเดิม
ตั ดเพื่อให้มันเชื่อมเสมอกัน
ข้างๆเหมือนกัน
เราจะเดินไปซ้ายหรือขวาแล้วแต่ถนัดแต่ผมเนี่ยเป็นคนถนัดซ้าย
หวีด้วย หวี มีสองอย่างมีหวีกับรองเบอร์
ผมเป็นคนถนัดซ้ายผมก็จะเดินจาก
มีหนึ่ง มีหวีกับรองเบอร์ แต่เช่นอาจารย์ลองง้างออก
ตรงซ้ายเนี่ยมาขวา พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็เดินจากขวาไปซ้ายแต่ผมเนี่ย
ถ้าเราไม่ง้างออก
จากชั้นที่
มันจะเป็นท่า
2เนี่ยเชื่อมกับชั้นที่1เนี่ยพอผมตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
นี้ ค่อย
ฐานอยู่ด้านล่าง เราก็ตัด อย่าตัดฐานออกนะครับเพราะ guideline มันจะหายผมเคยตัดหาย อาจารย์อูเขาว่าอย่าไปตัด คราวนี้เนี่ย
ซ้าย
ผมก็ตอนนี้ก็ระวังอันนี้ผมเหมือนกันครับก็เอาช่อนำช่อกลางเนี่ยช่อ
ขวา ก็
center เนี่ยมาเชื่อมกับช่อที่2เพราะมันจะเดินแค่ 2-3 ช่อเองครับ รูดมาไอ้ตกเราก็ตกไปมันก็จะมีฐานของเขาอยู่เราก็เก็บหวีแล้วเราก็ตัดตัดตัด พอตัดเสร็จเราก็ผมก็จะเร็วหน่อยนะครับช่วงนี้ ผมก็จะ นำช่อที่2เนี่ยมาบวกกับช่อที่3ที่เดินนะครับ ครับผมเห็นฐานผมก็ตัดโดยรอบตัวนี้ก็เหมือนกันครับพอผมเดินมาฝั่งนี้เนี่ยจากช่อนำกลางเนี่ย
แต่เนี้ย
center เนี่ย
ตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะเปิดข้างแต่ตอนนี้
ผมก็จับ ยกขึ้นมานะฐานอยู่นี่ผมก็ตัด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 ก็จนรอบจนเสร็จผมก็จะเช็คเหมือนอาจารย์อุเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแต่อันนี้ตัดแล้วนะครับมันก็จะ
โจทย์คือว่าเราจะเปิดข้าง ข้างคือเปิดไม่สูงเลยนะ ข้าง ขาวอย่างเออ ก็จะเป็นรองทรงกลางๆคุย
ทุยต่ำๆ45องศานี่ก็จะทุยต่ำๆคราวนี้ด้านข้างเนี่ย
ทีนี้การกำหนดความขาวมันมีหลายรูปแบบ เราจะกำหนดเฉียง
พอด้านข้างเนี่ย อาจารย์อุเนี่ยบอกผมว่าต้องระวังนิดนึง
เนี่ย หรือเราจะจิกอย่างนี้ก็ได้
เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ
จิกแล้วก็ไถลงไถลงไถลงก็ได้
ให้ปล่อยมา
แต่อาจารย์
ให้ปล่อยมา
เดินแบบนี้
ปล่อยลงปั้งปั๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็จะหวีเนี่ยลูดเนี่ยรับ
อย่างนี้ก็ได้
กับตัว guideline เนี่ยกับช่อหน้าเนี่ย
เชื่อมด้านหลัง
เชื่อมด้านหลังมา เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะโน้มมาที่ไหล่
ประมาณนี้
เนี่ยผมก็จะโน้มมาที่ไหล่เห็นไหมครับเมื่อวานผมตัดนี่เหลือเศษ
พอขาวแล้วปุ๊บ
ผมโน้มมาที่ไหล่ปั้งปั๊บผมก็ตัดเลย
เราจะทำไงต่อจะเอานวลกลืน
เช่นเดิมครับ
ตอนเนี้ย
ฐานต้องอยู่อย่าไปยุ่งกับเขา
อาจารย์นพจะ แต่คือเอาขาวก่อน
พอฐานอยู่ที่เหลือเราตัด
แค่นี้ประมาณนี้
ตัวนี้ก็สำคัญนะครับอาจารย์อูบอกว่า
คือจะเปิดข้าง
ถ้าตัด
แล้วทีนี้ แล้วก็ปรับฟันไป
ตัวช่อหน้าแล้วที่เชื่อมจากช่อหลังเนี่ย
เราจะปรับไปข้างหลังก็ได้อย่างนี้ก็ได้
และหน้าสุดเนี่ย ให้หวีมาเลย
แล้วก็จับ
ให้หวีมา
อะไรจับเบาๆเลยใช่ไหม
ต้องระวังเขาสั้นนะครับหวีมาเชื่อมกับ ช
เรียกว่าผู้หญิง่
อหน้าเหมือนกันที่เชื่อมกับช่อหลังเนี่ยหวีมา
แล้วก็
แล้วก็โยกมาทางไหล่ เสร็จเรียบร้อยถ้าเขาไม่ยาวอะไรหรือยาวนิดหน่อยเราก็ตัดแค่นั้นเอง
ว่า ไม่เหยอะตอนไหนไม่เหยอะ
แล้วเราก็ปล่อย แค่นี้
เราดูว่าทรงเราเนี่ย
ทำเหมือนกันทั้งสองข้างครับ
ตอนนี้เรากำลังทำขาว
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
มันก็เรียกว่าขาวนวลและกลืน
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันบ๊อบ
กลืนหมายถึงว่า
45เราก็ปล่อยลงมาง่ายๆเลยครับตามสไตล์อาจารย์อุ
ผมหนาเล็กน้อยแล้วให้ผม
ซึ่งผมงงอยู่หลายวันเหมือนกันแต่อันนี้
กลืนและนวลคือผมหนาและผมขาวมันจะเข้ากัน
get แล้วครับ
นวลหมายถึงว่าเขาเรียกว่านวล
get กับอาจารย์อุแล้วครับ
ความนวล
ผมตัด barber เป็นผู้ชายตัดผมผู้หญิงไม่ค่อยเก่งเลยยอมรับนะครับไม่ค่อยเก่ง
ขาวนวลก็กลืนแต่เรา เรา ว่า
พอผมปล่อยช่อหน้ามาเห็นไหมครับช่อหลัง
อันนี้เขาเรียกว่าขาว อันนี้เขาเรียกว่าขาว
เราก็จะหวีลงมาปึ้งปั๊บเชื่อมกันเลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่านวล มีผมสีขาวเล็กน้อยแล้วก็ติดหนังศีรษะเล็กน้อย
อาจารย์อูบอกว่าจับ เธอ อาจารย์ซันจับมาเชื่อมเลยแล้วก็หวี เสร็จเรียบร้อยอ่ะโน้มมาทางไหล่
กลืน หมายถึงว่ากลืนจาก
เนี่ยครับจากเมื่อวาน
ตรงที่เราทำนวลเมื่อกี้
นะฮะ
แล้วรับกับผมด้านบน
ฐานเราอย่าไปยุ่งเราก็ ตัดเลยครับอันไหนที่มันเกินอันไหนที่อะไรมาหรือเราจะดีฟลงไปอะไรก็ได้ครับให้มันสวยงาม
ให้มันทรงรับกันแค่นี้
เราอย่าเพิ่งปล่อย
เนี่ย ตรงนวลอ่ะตอนเข้าผู้หญิง
หรือปล่อยไปนิดนึงก็ได้หวีตัวนี้เชื่อมมากับด้านหน้า
ตรงนวลอ่ะ
โน้มเหมือนกับช่อตะกี้นะครับโน้มมาไหล่เหมือนกัน
ตรงนวลตรงเนี้ย เมื่อกี้เราก็โน้มมาใช่ไหม
คราวนี้ข้างหน้าเนี่ย
ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
ถ้ามันไม่ได้ยาวอะไรมาก
ตรงนวล
เราก็อย่าไปตัดมัน
รับ ขาวมา
หรือมันยาวมาเราก็เล็มๆให้มันสวยงามนิดหน่อยแล้วเราก็ปล่อยลงเช็คทรง
ไม่ครับตรงนวลที่เราทำนวลเราก็ให้ผู้หญิงฟัน
ครับผม
ผู้หญิงเนี่ยตรงนี้
ครับ ตัวเนี้ย ก็เหมือนเดิมครับพออะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ย อาจารย์รู้ก็จะบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืม
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดให้ตัวนี้ให้เช็คสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย จะไม่เหมือนบ๊อบ มาตรฐานยาวแล้ว ใช่ไหมครับ
เช็คคนละ
ตัวนี้หรือ
มันเขียนขมับ เรากำหนดขาว
ภาษาอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์อูเขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่า
ขึ้น โค้งลงมา
hot shoe
โค้งมา
ถ้าผมเรียกง่ายๆเลยอย่างเพื่อนเข้าใจง่ายๆเนี่ยเราก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผมเราฉีดน้ำเราก็จะเช็คสี่เหลี่ยมผืนผ้า
กำหนดยังไงกำหนดขาวเลยเหมือนเมื่อกี้มันมีกำหนดความขาวแบบไหน นี่ หนึ่งเราสไลด์ปื๊ด
ลูดมา
สองจิก
เราก็จะลูดมาแบบ
กำหนดความขาว
อย่างนี้ครับขึ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลูดมาแล้วก็กรีด
หาขาว
เช็คขึ้นเลยครับหวีขึ้น
หรือเหมือนเมื่อกี้เหมือนอาจารย์โดนเงี้ย
ผมอาจจะยังไม่เก่งนะครับเพราะผมเขาไม่เปียก
หาความขาวก็ใส่ไปเลย
แต่คร่าวๆก่อน
ไม่เข้า
ไม่งั้นเดี๋ยวผมฉีดน้ำให้นิดนึงก่อนนะครับ
อาจารย์ลองเอาไปนี่ ก็ไปง่ายๆนี่ปื๊ดเห็นไหม
ครับผมแป๊บหนึ่งผมขอฉีดน้ำก่อน เพราะว่าผมยาวไม่ฉีดน้ำก็จะหวียาก
พอแล้วก็พอ เนี่ยนะความขาวเอาแค่นี้นะ
โทษทีนะครับ
มันจะมองยากเพราะอาจารย์
มือใหม่
มันมี3เลเวลคืออันนี้ 5
ครับผม
แล้วก็
เราจะเช็คผมเนี่ย
0.2 0.1 0.5
โดยใช้วิธีสี่เหลี่ยมผืนผ้าผมก็จะลูด
เนี่ย ฟันฝั่งที่สุด
มาแล้วก็เก็บผมพยายามเก็บให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับเนี่ยยกแบบ
สุดเลย นี่ไง ฟันขึ้นเห็นไหมฟันเลยฟันไปเรื่อยขึ้นแล้วลง
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
นะ เออ
ตัวนี้ต้องโน้ม
แล้วก็
ไม่ต้องโน้มค่ะ
ป่ะครับ
ขึ้นไง
ตรงๆเลยค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็
แล้วก็เผย
เช็คผมขึ้นตรงๆ
จับศีรษะตรงนี้แล้ว
เนี่ยฮะ จากเมื่อวานผมตัด
อาจารย์
พอเราอันไหนมันเหลือมาด้านหลังเนี่ย
ตอน นี้ผมมันหมดแล้ว
มันก็จะเป็น guideline ของเราอยู่
เราเมื่อกี้เราเผยได้เลย เราไม่ต้องใช้หวีแล้ว
ฐานเราก็ตัดเลย
เดี๋ยวหวีใช้หวีค่อยๆเผย
ตัดจะทำ อะไรเราก็ทำเทคนิคเราก็ทำพอตัดเสร็จเนี่ย
เนี่ย ใส่ไปเลยไม่ต้องห่วง
ฮะ มันก็สวยงามเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
แล้วก็เอาวางช่วง center
เราก็แบ่งด้านข้างเนี่ยขึ้นมาเช็คเหมือนกันก็ยกรวบมาเลยข้างหูเนี่ยตรงๆตรงๆขึ้นมา
ใช่ไหมช่วงขาใช่ไหมแล้วก็วาง นั่นแหละไปเหลืออะไรอย่างเงี้ย
อันไหนตกไปก็ตกไปนะครับ เราก็จะรวบขึ้นมาทั้งหมด
เอามือฝั่งนี้แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆฝั่งนี้แล้วก็
ผมยังยกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะพยายามยกให้ดีที่สุด
หรือมือฝั่งนี้แล้วก็
โน้มอะครับ
โน้มมาหา center
หลบแล้วก็ตบก็ได้
โน้มมาหา center ด้วยนะครับอาจารย์อูบอกว่าโน้มมาหา center เนี่ย
แล้วก็ ถ้าเงี้ยเราฟันฝั่งนี้มันจะตีฝั่งนี้แล้วก็
เห็นนะฮะมันยาว
นี่ไง
ยาวกว่ากันตัวนี้เราก็ตัดออกตัดเลย
นะ
ตัดปัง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 ตัดไปเลย
เผย ฝั่งนี้แล้วก็เผยอย่างนี้
ครับผม
เหมือนที่สอนเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยสอนเหมือนกันเลย
เนี่ยครับ พอเราได้ตรงนี้ปังปั๊บเราก็ปล่อยลงคราวนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ตอนแนบเลยแนบ
เนี่ยครับ ฝั่งขวามือก็เหมือนกัน
แล้วแนบอย่างเงี้ย
ฝั่งขวามือเนี่ย
อย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ตามอาจารย์อูบอกเราก็รวบเขาขึ้นมา
เราอยาก เราแนบไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่อย่างเงี้ย แล้วเอานี่มา
เนี่ย
แล้วเอา
หวีรวบขึ้นมาเร็วๆผมก็ยังไม่เก่งนะครับ ก็จะรวบขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา อันนี้เป็นการเช็คผมนะครับมันใกล้จะเสร็จแล้ว
สอนหยดแล้วกัน เราจะหยด จุด
เราก็รวบขึ้นมาเร็วๆ
ที่หนึ่ง
เนี่ยพอเรารวบขึ้นมาปั้งปั๊บมันก็จะมีเศษเหลือนิดนิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อความละเอียดละออเราก็ตัดทิ้งจะ
ลอง
deep zigzag cut ขึ้นมาให้มันอย่างเงี้ย
ไม่งั้นมันเสียสี
ครับผม มันก็จะดูเสมอ
ที่เราจะทำ
เสร็จเรียบร้อยเราก็ปล่อยลง แค่นี้ครับ ต่อไปเราก็จะเช็คผมก็คือปัดซ้ายปัดขวาใช่ไหมครับ
เวลาเช็คผมก็หวีดู บ๊อบพวกนี้นะคะกรอบทรงนะคะต้องสวยต้องคมนะคะเช็คข้างหลัง ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ครับข้างหลังก็อีกนิดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ เราตัดแนวตั้งใช่ไหมคะ
วางเหมือนเดิมเลย
ทีนี้ เราเช็คแนวนอน
วางตรงนี้นะ วางปั้ง
นะคะตัดแนวตั้งเราก็เช็คแนวนอน
เห็นไหม
นะคะ ดึง 45 องศายาวมาตัดเลยจะทำบางก็ซิกแซกตอนนี้ได้เลย
วาง ไป เราอยากติดอย่างนี้นะ
ทำเสร็จปุ๊บบิดขึ้นไปเก็บ
แนบไปเพื่อว่าค่อยๆไป มันถ่ายมัน
แล้วก็
ลอยๆอ่ะ
เช็คด้านล่างเพราะว่าตอนเราตัดเราตัด2ชั้นใช่ไหมฮะตอนเช็คก็เช็คกัน2ชั้นก็พอ
ลอย ค่อยๆเนี่ยทำให้มันเนียนก่อน
นะคะ
ทำให้มันนวล
ดึง 45องศาอันไหนที่มันหลุดก็ปล่อยมัน
ตรงนี้เห็นไหมมันใช่ครับใช่ครับ
ซิกแซกทำบางเทคนิคทำได้เลยนะคะตอนผมที่ผมยังแห้งอยู่นะคะไม่จำเป็นต้องทำตอนที่เราไดเสร็จแล้วนะ
แล้วก็จับตรงกลางเลย วาง ตบไปก่อนเบาๆ
เสร็จแล้วเราก็หวีลงดูหวีประคองทรงนะคะหวีประคองทรงลองดู
ตบเลย ปั๊ม ถ่ายดู
นะคะนี่อันนี้ผลงานที่อาจารย์ซันตัดเมื่อวาน นะคะ ประมาณนี้โอเค
ครับผม
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เทคนิคดีๆนะคะแล้วก็
อันนี้มันดำพวกอันนี้ไงดำพวกไอ้เนี่ยแบตเตอเลี่ยน
เบสิกพื้นฐานนะคะ
ไม่เกี่ยว
อาจจะไปเพิ่มเติมกับที่ท่านใช้อยู่แล้วนะเพื่อนๆ
ตอนนี้
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะอาจารย์ซัน
ต้องค่าตัดค่ามอง
บ๊ายบาย
คร
ผิว
สวัสดีค่ะ
ับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บาย
เดี๋ยวอาจารย์
อืม